แล้วคนนี้พ่นจมูกไหม
มาบนดำ
พ่นนิดนึง
มาบนดำ
พ่นนิดเดียวครับลูก
มาบนดำ
ได้นอนไง ได้นอน นอนหลับฝันดี
ไม่นอน
ฝันดีนะครับลูก
ไปกับแม่
พิมพ์รักใครครับ
แม่
จริงเหรอครับ
จริงครับ
รักแม่คนเดียว
ครับ
ฝันดีครับลูก
โอเคกับแม่
แม่รักน้องพิมพ์นะครับ
ครับ อันนี้กับแม่
ฝันดีนะครับ
อันนี้กับแม่
ฝันดีครับผม
อันนี้กับพ่อ
ครับฝันดีครับลูก
พ่นจมูกหน่อยคนดี
อันนี้กับพ่อ
ฝันดีครับผม
อันนี้กับแม่
พิมพ์รักใครครับ
เอาแบบแม่
จริงเหรอครับ
เอาพ่อ
อื มรักแม่นะ
พ่อด้วยรักสองคนเลย
แล้วก็หนึ่งเลย
จริงเหรอครับ
เย้
แต่พ่อแกล้งแม่นะครับ พ่อเกแม่
พ่อไม่ได้เก๋พ่อหยอกเล่น
พ่อเรากิน
เนาะ
พิมพ์
พ่อเรากิน
พิมพ์ไม่จัดการพ่อให้แม่ล่ะ
โอ้ย
โอ้ยอีอี
ฝันดีครับ
ไอ้เนี่ย
บ๊ายบา
บายบาย
ย
แม่ครับ
ครับลูก
แม่ทำอะไร
แม่กอดน้องพิมพ์ บ๊ายบาย ฝันดีครับ อุ้ยอุ้ย
หลับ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 แล้วกลนทำไง
หลับตาเลยหลับตา
หลับแล้วกลนทำไง
กลนด้วยเร็วหลับแล้ว
ตายอยู่ <laughs> กลยังกลยัง พีมหลับยังนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำตา พีมหลับยังนะ
หลับเลยหลับตาเลยคนดีหลับตาครับ หลับตาครับ เร็ว <laughs>